พระเอกเรื่องนี้เป็นมังกรที่ขี้แงและร้องไห้เก่งมากๆจนนายเอกมองว่าเป็นลูกหมา รุ่งอรุณเมฆาวารี มันทวาวายที่พระเอกไม่ใช่คนแต่เป็นสัตว์เทพแทฮยอกเขาคนนี้เกิดมาในตระกูลยูชินกุ๊ปที่มีความเชื่อเรื่องสัตว์เทพแล้วก็นับถือมังกรที่ชื่อว่าฮโยอุน ซึ่งมังกรตอนนี้จำศีลไปนานแล้วนับ 300 ปี แต่ทว่าเมื่อไม่นานมานี้กลับบอกว่าเขาตื่นขึ้นมาเพราะว่ามีคนรักกลับชาติมาเกิด แต่คนรักที่ว่านั้นอาจจะไม่ได้อยู่ในตระกูลของนายเอกทำให้เทพมังกรบอกว่าจะจากไป ซึ่งพ่อของนายเอกเนี่ยรับไม่ได้ เพราะธุรกิจและความร่ำรวยที่ผ่านมานั้นล้วนมาจากเทพมังกรดลบันดาลให้ ถ้าเกิดเขาคนนี้จากไปแล้วก็ ธุรกิจของบ้านก็มีอันต้องล่มแน่ เพราะงั้นทางเดียวที่จะยื้อให้เทพมังกรอยู่ได้ต้องส่งใครสักคนไปแต่งงานกับเขา ไอตอนแรกก็จะส่งน้องสาวของนายเอกไปแต่น้องสาวนายเอกเนี่ยปฏิเสธหัวชนฝาว่าไม่ไป แถมยังบอกอีกว่านี่มันเป็นความเชื่อที่ไร้สาระมากๆ แทก็ยกนายเอกเนี่ยก็เห็นด้วย เพราะว่านี่มันยุคสมัยไหนแล้วยังมาเชื่อเรื่องมังกรอยู่อีก แต่ไม่ว่าจะพูดไปยังไงน้องสาวนายเอกก็ไม่ยอมไปแต่งงานกับมังกรทำให้นายเอกตัดสินใจที่จะไปเจรจากับมังกรตนนี้เอง แต่จะไปเจรจายังไง แล้วจะเจรจาสำเร็จไหมใครอยากรู้ต้องตามไปอ่านต่อในเรื่องนะสำหรับใครที่ชอบพระเอกแบบงองแงขี้อ้อนกับนายเอกเรื่องนี้ตอบโจทย์สุดๆ 100% ของเรื่องพระเอกร้องไห้กับนายเอกไปแล้ว 50% จนนายเอกมองยังไงนี่ก็ไม่เหมือนมังกรแต่เหมือนลูกหมาที่ยังไม่หย่านมชัดๆ character ของพระเอกเรื่องนี้จะให้อารมณ์เหมือนกับว่าพระเอกเนี่ยมี2บุคลิก บุคลิกแรกจะเป็นคนขรึมๆพูดน้อย อันนี้จะเป็นด้านที่ยังไม่ได้แสดงความอ่อนแอออกมา ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นตอนที่อ่อนแอทำให้เขาไม่สามารถควบคุมสติตัวเองได้แล้วก็งอแงอยู่กับนายเอกตลอด มองเห็นนายเอกเป็นคนรักเก่าในอดีต แต่แท้จริงแล้วนายเอกเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองใช่คนรักเก่าของพระเอกหรือเปล่า แต่ก็หลอกเขาไว้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนรักเก่ากับชาติมาเกิด เพื่อที่จะยื้อให้พระเอกเนี่ยยังคงอยู่ที่ตระกูลของตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วนายเอกจะใช่คนรักเก่าของพระเอกจริงๆไหมนะ อันนี้ยังไม่บอกหรอก ต้องไปติดตามกันเอาเอง แล้วทุกคนล่ะคิดว่าไง นายเอกใช่คนรักเก่าไหม